สวัสดีครับก็ ผิด โอเค ต่อมาขึ้นสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเลยนะครับก็นี่คือยุคเรเนซองส์นะครับรูปภาพที่เป็นสัญลักษณ์ ทั่วไปนะครับก็คือที่น้องเห็นกันอยู่นี้ก็คือรูปภาพของโมนาลิซานะครับที่ถูกวาดขึ้นโดยดาวินชีนะครับก็จะมีเรื่องเล่านะครับที่พี่ได้ไปเรียนในคลาสแล้วก็ได้มีเรื่องเล่ามาว่านี่คือรูปภาพของดาวินชีนะครับอีกมิติหนึ่งนะครับหลายๆคน อ้างว่าเป็นรูปภาพของดาวินชีเองนะครับเพราะว่าดาวินชีนั้นมีนิสัยรักร่วมเพศนะครับก็อาจจะวาดรูปตัวเองเนี่ยมันในมิติของผู้หญิงนะครับถ้าน้องๆลองเอาซีกหน้าของดาวินชีนะครับซีกขวานะครับมาเทียบกับซีกหน้าของโมนาลิซาซีกซ้ายดูนะครับก็จะรู้ว่า มันเหมือนกันมากๆเลยนะครับว่าจะจมูกปากและก็ตานะครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้ทั่วไปนะครับเขียนความรู้ไม่ได้มีสอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นต่อมาแนวคิดนะครับในด้านการเมืองยุคฟื้นฟูนะครับหรือยุคเรเนซองส์นะครับบริบททางการเมืองในยุคฟื้นฟูนะครับมีการฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะครับมีการค้นพบดินแดนใหม่นะครับมีความเสื่อมของอาณาจักรการพัฒนาระบบกฎหมายและระบบเงินตรานะครับการล่มสลายของอาณาจักรโรมันตะวันออก ความเสื่อมระบบของระบบฟิวดัลนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนตอนนะครับตอนนั้นมีการสนับสนุนใช้ความรุนแรงนะครับแนวคิดของThe Price นะครับแยกการเมืองออกจากศาสนายังคงอยู่นะครับเพราะการยังคงอยู่ของรัฐนะครับและผลประโยชน์ของรัฐซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดนะครับแยกรัฐกับศีลธรรมจรรยานะครับผู้ปกครองควรเป็นนักฉวยโอกาสนั่นเองนะครับดูสิครับ ความคิดนะครับอย่ากลัวถ้าต้องทำผิดนะครับนี่คือแนวคิด The Price คนที่เขียนหนังสือ The Price ก็คือคนนี้ครับ แมคิวเวลลี่นะครับผม แต่ก็ยังไม่ต้องจำไปมากนะครับเพราะว่าก็คงยังไม่มีสอบนะครับน้องๆก็รู้ไว้ในส่วนของ ข้อความสำคัญแล้วกันนะครับ ผู้ปกครองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีอันนี้ในแนวคิดของหนังสือ The Price อยู่นะครับ ก็ควรให้คนกลัวมากกว่าคนรักนะครับก็ทำนองว่าผู้ปกครองต้องมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเองนะครับหลีกเลี่ยงการประจบสอพอผู้นำย่อมเป็นคนที่ถูก คนมีอำนาจย่อมทำอะไรก็ได้มุ่งหมายสำคัญในวิธีการนะครับ มุ่งหมายความสำคัญนะครับต่อวิธีการนะครับผู้มีอำนาจไม่ควรที่อยู่ทางสายกลางทำอะไรต้องทำให้เต็มที่นะครับดูสิครับแนวคิดของในยุคฟื้นฟูนะครับตามหนังสือ The Price นะครับผม นี่นะมาร์ตินลูเทอร์นะครับ Reformation นะครับ ชองโบแดงนะครับนี่ก็คือนักคิดทั่วไปนะครับพี่จะไม่บอกเขานะคิดอะไรนะครับแต่ว่าก็จะรวมๆเป็นว่านี่คือนักคิดที่มีชื่อเสียงในยุคเรเนซองส์นะครับ โอเคครับ แล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณ 10 สไลด์แล้วนะครับ ต่อมาการพัฒนาทางการเมืองและอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ ยุคสมัยใหม่ ยุคแห่งความรุ่งโรจน์และยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ต่อไปน้องจะได้เรียนในส่วนของนี้กันแล้ว ขอทบทวนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นยุคสมัยใหม่ ต้องมาลองมาทบทวนกันก่อนนะครับ 1 ตอนแรกเราเรียนยุคกรีกใช่ไหมครับ มี3มี2มี3สักครู่นะครับ นี่ มีนักปราชญ์3คนนะครับ ที่น้องๆควรรู้จักนะครับ โซเครติสนะครับ เชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งสากลมนุษย์สามารถเรียนรู้ได้ และใช้วิธีการแสวงหาความรู้ที่ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือความรู้นะครับ โซเครติสจะเน้นด้านความรู้ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนเพโตรนะครับ จะเน้นของระบบอุดมรัฐนะครับ คือรัฐ แห่งอุดมคตินะครับ ว่าต้องมีราชาที่เป็นปราชญ์นะครับ มีนักรบที่เข้มแข็งประชาชนต้องเป็นคนที่ ทำมาค้าขายต้องมีประชาชนคนที่ดีนะครับ และเริ่มให้ความสำคัญกับการใช้กฎหมายปกครองนะครับ ก็ต่อมาเป็นอริสโตเติลนะครับ อริสโตเติลมนุษย์ก็เหมือนสัตว์นั่นเอง อันนี้มองมนุษย์ในภาพที่เป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับ อริสโตเติล มนุษย์สร้างรัฐเพื่อสร้างสรรค์นะครับ สิ่งดีๆนะครับ เพื่อรองรับความสงบสุขแก่ประชาชนนะครับ เน้น การปกครองโดยกฎหมายนะครับ ก็นี่ก็คืออริสโตเติลนะครับ นี่ครับก็คือแนวคิดของอริสโตเติลนะครับเมื่อกี้เราก็ได้รู้มาแล้วนะครับ ว่านี่มีอะไรบ้างราชาปราชญ์นะครับ อภิชนาธิปไตยนะครับ คนหมู่มากคือ การปกครองโดยชนชั้นกลางนะครับ แล้วก็ทรราชนะครับ คณาธิปไตย แล้วก็ democracy ประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ สรุปก็คือ อันนี้ในยุคต้นนะครับ เน้นถึงสภาวะบริบททางการเมืองและสังคมมีชนชั้น นะครับ ไม่เชื่อว่าความเสมอภาคของมนุษย์นะครับ เพราะว่ามนุษย์มีทั้งทาสตอนนั้นมีทาสอยู่นะครับต่อมาก็จะมีกลุ่มเอพิคิวเรียนนะครับนี่มีเน้นวัตถุร่ำรวยนะครับ กลุ่มซินิกนะครับ ไม่ได้ คนต่างด้าวนะครับ ไม่ได้รับการยอมรับนะครับ ไม่มีสิทธิทางการเมืองกลุ่มสโตเอกนะครับ เริ่มแนวคิดรัฐบาลโลกเดียวนะครับทำให้เกิดหลายกลุ่มขึ้นทำให้ยุคต่อมากรีกล่มสลายนะครับ เข้าผนวกสู่โรมันนะครับ โรมันเปลี่ยนจากนครรัฐเป็นจักรวรรดิขนาดใหญ่นะครับ มีประชากรมากขึ้น โรมันไม่มีนักปราชญ์นะครับ นี่ก็คือส่วนย่อยนะครับ การสร้างระบบของโรมันนะครับ เข้มแข็งนะครับ กฎหมายของโรมันใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ รากฐานของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะแนวคิดของยุคโรมันจะมี ซิเซโรนะครับ ที่เป็นที่คิดอันนี้ซิเซโรนี่คือนักปราชญ์นะครับของเรา ซิเซโรนะครับคิดว่าสาธารณะกฎหมายหน้าที่นะครับของคนทุกคนนะครับ ในรัฐโรมันต้องทำเพื่อรัฐโรมันนะครับ โอเค อันนี้ก็เพิ่งเรียนมาแล้วนะครับ เข้าสู่เลยเต็มตัวนะครับ สงครามกลางเมืองนะครับ ระหว่างฝ่ายกษัตริย์และประชาชนนะครับ ในปี 1642 นะครับ แล้วก็ในถึงปี 1689 นะครับ ก็นี่คือสงครามกลางเมืองครั้งแรกนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นนะครับ ราชวงศ์น่าจะเป็นราชวงศ์อังกฤษนะครับ เพราะว่า เกิดการ จลาจลนะครับของพระเจ้า ตอนนั้นพระเจ้าจอห์นนะครับ จอห์นที่เท่าไหร่พี่ลืมไปแล้วนะครับ ขออภัยเดี๋ยวช่วงหน้าเอา จะนำข้อมูลมาฝากนะครับ ก็เกิดการจลาจลกันเกิดขึ้นทำให้ระบบกษัตริย์นะครับ ได้ลดอำนาจบทบาทลงนะครับ โทมัสฮอบนะครับ เนี่ยโทมัสฮอบนะครับ วิลเลียมแทนนะครับลีฟอีสเนตี้นะครับ ก็สนับสนุนนะครับการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ องค์อธิปัตย์อยู่เหนือกฎหมายนะครับ นี่ก็ต้องตอนนั้นนะสมัยนั้นแนวคิดของนักปราชญ์นะครับ ต้องเอ็นเอียงไปด้านกษัตริย์ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า อำนาจสูงสุดอยู่กับกษัตริย์นะครับ ถ้าไปคิดในด้าน ขัดแย้งต่อกษัตริย์แล้วเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับตนได้ หรือว่าเกิดเหตุร้ายกับตนได้นะครับ นี่ก็คือตอนนั้น เป็นจักรวรรดิอังกฤษนะครับ ที่กำลังโดน การ กำลังสั่นคลอนในด้านของอำนาจอยู่นะครับ ในยุคสมัยใหม่ ยุคใหม่นะครับ นี่ก่อนจอห์นล็อกนะครับ เขาบอกว่า ให้มี2รัฐบาลนะครับในรัฐเดียวนะครับ เพื่อจะได้มีการทางอำนาจกัน หรือว่ามี2สภานะครับ2สภาคือสภา นิติบัญญัตินะครับ กับสภาบริหารทั่วไปนะครับ นี่ก็แนวคิดของ นะครับจอห์นล็อกนะครับ สนับสนุนนะครับสิทธิและเสรีภาพความเท่าเทียมกันของมนุษย์นะครับ ภายใต้กฎเกณฑ์ธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นแนวคิดของจอห์นล็อกอยู่นะครับ ผู้ปกครองอยู่ใต้กฎหมายนะครับ มีอำนาจจำกัดนะครับสนับสนุนการแบ่งแยกอำนาจนะครับ เน้นอำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ สิทธิในการ ปฏิวัตินะครับ มีสิทธิในการปฏิวัตินะครับ ให้ประชาชนมีสิทธิในการปฏิวัตินะครับ โอเคครับ เจอกัน part 3ครับ